สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับ ตรงบริเวณของหน้างาน ลิเกนะครับ รุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีนะครับแล้วก็น้องนุ่นเนตรชนกนะครับโอ้โหตอนนี้คนเต็มไปหมดเลย ไม่คนเต็มทุนผิด เก้าอี้ครับท่านผู้ชมโอ้โหเก้าอี้ไม่ต่ำกว่าห้าร้อยตัวครับ เยอะมากครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดูนะหน้าเวทีนะ ตอนนี้คนรู้จักเฮียหมูเยอะมากเข้ามา FC แบบกรี๊ดกราดหมดเลยนะครับชาวบงชาวบ้านรู้จักโอ้ผมก็แปลกต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาทักเฮียหมูนะฮะแล้วก็ขอบคุณ บ้าน อ่าแก๊งตีสามด้วยนะครับเอาน้ำกับกาแฟมาเสิร์ฟเฮียหมูนะครับอ่าขอบคุณนะครับเอาน้ำกับกาแฟ ใครใครจะเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟอาหารเฮียหมูมาเลยนะครับอยู่ตรงหน้าด้านหน้าเลยครับ ด้านหน้าเวทีเลยครับด้านข้างนะครับโอ้ยยังไม่นอนแสบตา เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศนะครับต้องขอบคุณ FC นะโอ้นะฮะมาเขารู้จักเฮียหมูกันเยอะเลยปลื้มใจนะปลื้มใจนะครับ เออมาอยู่วงการลิเกแล้วเฮียหมูนี่ โอ้ดูบรรยากาศเลยครับคนเยอะมากเลยคนเยอะมากเลย โอ้แน่นเลยฮะ โอ้ป้ายน้องนุอยู่นู่นฮะป้ายน้องนุ่นอยู่นู่น
เวียนเทียน
ป้ายน้องนุ่นป้ายน้องนุอยู่นู่นนะครับ
สิบแปดนาฬิกา
เพิ่งเพิ่งเคยเจอนะเก้าอี้เยอะขนาดนี้นะครับป๊าดเยอะมากๆเลย
จะทำการเวียน
สวัสดีครับสวัสดีครับเป็นไงมาจากที่ไหนกันเนี่ย
ลพบุรี
ลพบุรีโอ้มาถึงนี่เลย
ก็ตามดูมาจากแม่มัน
อ๋ออ๋อมาจากบ้านแม่หนึ่ง เยี่ยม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 
ไม่มีราคา
เก้าอี้เยอะมากเลยเลือกนั่งได้เลยเก้าอี้เพียบเลย
สิบบาทยี่สิบบาทใส่ตู้เลย
อันนั้นอันนั้นมีป้ายนะไม่รู้ว่าชื่ออ๋อป้ายเน็ตป้ายเน็ตเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูมีป้ายเน็ตแล้วด้วย
ไม่มีการเรียกร้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูนะครับโอ้ FC มานั่งแล้วเนี่ยเพียบเลย FC รู้จักเฮียหมูเยอะมากเลยอ่ะ
ทำงานรวมกันทีเดียวเลย
แป๊บนึงนะครับ
ตรงนี้
ตรงนี้โอ้น้ำท่วม
เปิดไปดีครับคุณพี่
แป๊บหนึ่งไปดูมีป้ายเน็ตด้วยนะครับ
ครับนะ กรรมการจาก
อ่าเดี๋ยวมีป้ายเน็ตป้ายเน็ตอ่าเดี๋ยวมาถ่ายป้ายเน็ตหน่อยวิดีโอวิดีโอใครจะโปรโมทโปรโมทในตรงนี้ได้ อ่าเอาป้ายเน็ตมาแล้ว
พระเจ้า ครับนะ
นี่ป้ายเน็ตมาแล้วจ้าโอ้สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ป้ายโอ้ยมีเซอร์ไพรส์ด้วย
เชิญนะจะได้เลยครับ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เวียนเทียนนะครับ
เป็นไงท่านผู้ชมป้ายเน็ต
วัด วัดนะ
มันเกิดใคร มันเกิดแนท นี่มันเกิดสุดหล่อ
รับเลยครับรับเลยดอกไม้ด้านหน้า แล้วแต่ทำบุญ
มันเกิดใครชี้ให้ดูหน่อย
ใจใส่ตู้เอง
เกิดใคร นี่ นี่ เฮ้เลิศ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  นี่นะเป็นวันเกิดแนทนะครับ เดี๋ยวเขาจะมีเอาขอตัวแทนขอตัวแทนหน่อยตัวแทนมาพูดหน่อยว่าจะทำอะไร
สาว
อ่ามาตัวแทนหน่อยโอ้ไม่ได้เอาไมค์มา
เขา ไลฟ์สด
ช่วงนี้ยังพอมี
อันนี้วิดีโอวิดีโออยู่เดี๋ยวเดี๋ยวไลฟ์สดอีกรอบหนึ่ง
ครับนะคุณเจ้ารอด้านในแล้วเข้าเลยครับเข้าด้านในเลย
ทางไหนเนี่ย
พี่อยู่
มายืนด้วยกัน
มาเนี่ยนะ
เอาเลย
บังป้ายนะบังป้ายนะ
ไม่เป็นไรนะครับนี่สวัสดีนะครับอันนี้บ้านอะไรชื่อบ้านอะไรครับเนี่ย
วันนี้ด้อมหนานอินตาค่ะ
บ้านด้อมหนานอินตา
ใช่ค่ะ
นี่นะโอ้เห็นหลายงานแล้วเนี่ยไปทุกงานเลย วันนี้รู้สึกจะมีป้ายป้ายไฟวันแรกใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
ฮะ
เป็นวันเกิดด้วย
โอ้ยเนื่องเนื่องเนื่องโอกาสอะไรเนื่องโอกาสอะไร
Happy Birthday น้องแนทค่ะ
อ๋อ Happy Birthday น้องแนทนะครับ แล้วเป็นไงวันนี้มีจัดเซอร์ไพรส์อะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวไว้ก่อน
มีมีหลายอย่างค่ะแต่อุบไว้ก่อน
เอาแบบว่าน้ำตาไหลไหม
มี
มีค่ะ
meeting หลังงานค่ะ มี meeting หลังงานเลิกอีกรอบนึงนะคะ
ไปหน่อยเข้ามาช่วยพูดหน่อย
มี
เราจะทำอะไรบ้าง
มี meeting หลังงานเลิกอ่าก็จะประมาณร้องเพลง
นี่
ค่ะ แล้วก็จับกลุ่มร้องเพลงมีขนมเค้กขนมเค้กสูงประมาณห้าเมตรอะค่ะ
โอ้โห
บอกแค่นี้พอค่ะ แล้วก็มีอันอันอันแค่ประมาณสามสิบเซนอีกหนึ่งอันนึงค่ะค่ะต้องต้องรองานเลิกอะค่ะ
เดี๋ยวรองานเลิกกันวันนี้มี meeting นะครับท่านผู้ชมสำหรับ
ค่ะ
เอฟ ซี นะครับแล้วก็โอ้โหนี่มาเพียบเลยบ้านหนานอินตานะ
ใช่ค่ะเพื่อน้องโดยเฉพาะเลยค่ะ
มามีอะไรจะฝากถึงน้องแนทไหมครับ
ก็จะคอย support และเป็นกำลังใจให้กับน้องแนทตลอดไปนะคะ ไม่ว่าที่ไหน ถ้าเรามีโอกาสตามไปได้ทุกที่เราจะตามน้องแนทไปทุกที่เลยค่ะ
น่ารักเวอร์
อันนี้มาจากชัยนาทนะคะ
ชัยนาทนี่มาจาก
ค่ะ
อันนี้มาจากขอนแก่นนะคะ เอฟ ซี ขอนแก่นนั่งรถมาเมื่อคืนเนี่ยค่ะ
โอ้มาไกลนะขอนแก่นนะ
ขอนแก่น
ฝากบอกน้องแนทว่ารักน้องแนทค่ะ
อันนี้มาจากฉะเชิงเทราจ้าใช่จ้าจะเป็นกำลังใจให้ตลอดจ้า
มาคนละนิดคนละหน่อยเอาเอาเลยคลิปนี้เดี๋ยวโหลดเดี๋ยวโหลดลงเลยเอามาไล่ทีละคนเลยอ่าอ่าคุณแม่เอานี่นะยังไงบ้างเอามีอะไรฝากถึงแนทไหมครับ
ก็ Happy Birthday วันเกิดนะคะแนทขอให้แนทมีสุขภาพแข็งแรงมีความสุขแล้วก็มีคนรักแบบนี้ไปนานๆเลยนะคะ
มาแม่แม่
แม่เอาเลยแม่เอาเลย
อวยพรหน่อยอวยพรหน่อยเดี๋ยวคน
ก็ขอให้แนทมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ให้ดังไปมากกว่านี้ ดังให้กระหึ่มเลยค่ะ เราจะคอย support แล้วก็เป็นลมใต้ปีกของแนทตลอดไปค่ะ
คนนี้บ้างอ่ะ
ขอให้มีแต่คนรักแนทเยอะๆค่ะ
เอาคนนี้อวยพรหน่อยคนนี้อวยพรหน่อย
ขอให้คนก็
รักพี่แนทรักพี่แนทก่อนรักพี่แนทรักพี่แนทครับ
ผมขอให้แนทมีความสุขดี
ๆอ่ามา
ค่ะ จะคอยเป็นลมใต้ปีกให้พ่อหนานเราตลอดไปนะคะค่ะรักๆนะคะ
รักหนานอินตานะคะ ขอให้ ขอให้หล่อๆรวยๆนะคะ
อ่าแล้วด้านหลังด้วย
ขอให้น้องแนทมีความสุขมากๆนะคะ จะเป็นลมใต้ปีกให้น้องตลอดไปนะคะ
ขอให้พี่แนทมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็เป็นพระเอกหล่อๆไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ไม้หน่อยไม้หน่อย
อ๋อ
อวยพรแนทหน่อย
ขอให้น้องแนทมีความสุขและสมหวังทุกสิ่งทุกอย่างที่มุ่งมา่ปรารถนานะคะ แล้วก็ขอให้มีงานปังๆไหลมาเทมา อยู่คู่กับบารมีและก็สามนอตลอดไปนะคะ อันนี้ด้อมหนานอินตานะคะ
เยี่ยม
ก็ขอให้ปังๆและก็ตลอดปีตลอดไปนานๆ ดังๆ งานเข้ามาเรื่อยๆนะคะ
ขอบคุณครับอ่านี่นะครับเป็นบรรยากาศของแฟนคลับของน้องน้องน้องนัทเน็ต <laughs> น้องแนทนะครับนี่ฮะน้องแนทนะครับ วันนี้เขาจะมีเขาเรียก meeting วันเกิดด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวรอชมนะครับว่าจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมก็จะพยายามเกาะติดสถานการณ์เก็บภาพให้ชมเยอะๆนะฮะ แล้วก็วันนี้ก็จะเป็นวันที่แสดงอยู่ที่ นะครับ วัด วัดทับหลวงจังหวัดนครปฐมนะครับโอ้โหใน เอฟ ซี เริ่มมาแล้วนะครับจับจองเป็นเป็นครั้งแรกนะที่เห็นเก้าอี้เยอะที่สุดอ่ะของผมนะถ้าผมเคยมานะเก้าอี้เยอะมากวันนี้ นี่นะครับ นี่คือบรรยากาศนะฮะส่วนด้านหน้ารู้สึกว่าแม่น้ำหนึ่งจะมาด้วยนะวันนี้นะครับ ฝั่งอานุ้นก็จะเป็นป้ายของน้องน้องนุ่นนะฮะน้องนุนะครับ อันนี้ก็คือแนท อ่าช่วงนี้เขาเขาเขางดใช้เสียงเพราะเขาจะเวียนเทียนนะครับ อ่าเดี๋ยวถ่ายรูปรวมแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ